บ้างคะพี่ตั้ม
วันนี้เป็นนัดตรวจพยานหลักฐานนะครับ แล้วก็กำหนดวันนัดสืบพยานครับ หลังจากที่ศาลประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เราเตรียมพยานหลักฐานขึ้นเบิกความกี่ปากคะ
ก็จากชั้นที่แล้วเราเบิก2ปากใช่ไหมครับแล้วก็ท่านประทับรับฟ้องเนี่ยคราวนี้ก็น่าจะประมาณ10กว่าปากนะครับ เพราะว่ามีตัวแทนจากต่างประเทศด้วยครับ ที่จะเข้ามาเบิกความเรื่องความเสียหายที่กระทบถึงเขาด้วยครับ
ยืนยันว่าการกระทำของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
อันนี้ต้องให้ป่านพูดแล้วเรื่องความเสียหาย
ก็ส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะค่ะกับอย่างที่รู้กันก็คือชื่อเสียงของตัวป่านเองด้วยนะคะแล้วก็ธุรกิจของป่านด้วยค่ะก็เสียหายหมดเลย
จริงๆที่ผ่านค่ะจริงๆที่ผ่านมาคู่กรณีติดต่อมาบ้างหรือยังคะ
ทั้งงานแล้วก็ธุรกิจ ตั้งแต่เกิดเรื่องมายังไม่เคยมีการติดต่อมาจากคู่กรณีเลยค่ะ
อืม อืม
ได้มีการเจอกันบ้างหรือยังอะคะ
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะตั้งแต่เกิดเรื่อง
เรายังยืนยันคำเดิมกับสิ่งที่เราต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของเรายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วที่ป่านออกมาฟ้องอะไรแบบนี้นะคะก็อย่างที่ป่านบอกว่าป่านต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวป่านเองด้วยนะคะกับชื่อเสียงของป่านด้วยแล้วก็กับธุรกิจของป่านด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คืออยากจะให้เป็นบทเรียนสำหรับการคอมเมนต์หรือว่าการแชร์ต่างๆในโซเชียลมีเดียถึงแม้ว่า
อืม ค่ะ
เรื่องของป่านเนี่ยอาจจะแบบเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ระบุชื่อแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคือถ้าเกิดสมมติมีบุคคลที่เขาเข้าใจได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวมันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นไปแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
ต้องขยายความนิดนึงว่า ไอ้ที่ไม่ระบุชื่อเนี่ยแต่ความหมายที่เขาพิมพ์นะฮะมันส่งผลได้ชัดเจนว่าหมายถึงตัวป่านและกิจการป่าน ซึ่งก็มีบุคคลที่3บุคคลภายนอกเนี่ยหลงเชื่อไปแล้ว
เข้าใจแบบนั้น ค่ะ
นะฮะ
ค่าเสียหายก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมค่ะ
ก็คือ5 ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่จริงๆเสียหายมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าทางน้องเขาเรียกแค่5 ล้าน
มันจะมีโอกาสแบบพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน
ก็คือ
ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าไก่เกลี่ยเนี่ยตอนที่ศาลนัดครั้งแรกเนี่ยเขาก็ไม่มาพยายามติดต่อเขาไม่รับข้อไก่เกลี่ยจนวันที่จะนัดไปสวนนัดแรกเนี่ยทางศาลเนี่ยท่านก็ออกลงอีกทีนึงว่าลองคุยกันไหมเขาก็แจ้งผ่านทนายเขามาว่าเขาไม่ผิดเขาจะไม่ขอโทษเรื่องนี้แล้วก็จะให้ถอนฟ้อง
ก็
อืม
อ๋อครับ
ฮะเพราะฉะนั้นมันก็รับกันไม่ได้อยู่แล้วในเรื่องนี้ฮะ
ถ้าเกิดเขาไม่มาเลยนี่มันจะมีผลอะไรอย่างไรบ้าง
อ๋อวันนี้ต้องมาครับเพราะว่าประทับรับฟ้องแล้วมันคือว่ามันมีมูลความผิดจริงละคราวนี้เขาต้องมาแล้ววันนี้อาจจะต้องมีการประกันตัวด้วย
อืม
นะครับในส่วนตรงนี้
แสดงว่าครั้งนี้จะเป็นวันแรกที่ได้เจอกันใช่ไหมคะป่า
คิดว่าน่าจะ
คิดว่าค่ะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
มันจะถามเหตุผลไหมครับว่าป่านนะว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้หรือพาดพิงเรา
อุ้ยถ้าเกิดเวลามันเลยมาขนาดนี้แล้วป่านคงไม่คุยเองอะค่ะคือก่อนหน้านี้ป่านก็คุยกับพี่ตั้มนะคะคุยกับทนายว่าเอ๊ะยังไงดีถ้าเกิดเขาติดต่อมาทางป่านป่านก็อาจจะแบบว่าให้คุยต่อกับทนายหรือว่าถ้าเกิดเขาติดต่อมาผ่านทนายป่านก็จะให้พี่ตั้มอะเป็นคนเจรจาเลยหรือว่าเป็นพี่ตั้มรู้อยู่แล้วว่าแบบ ความเสียหายของป่านมันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็คือก่อนหน้านี้ป่านรอมานานแล้วถ้าเกิดวันนี้มาคุยกันอีกทีนึงป่านคงไม่มานั่งถามแล้วอะค่ะว่าทำไมป่านคงมานั่งคุยกันว่าป่านเสียหายไปเท่าไหร่แล้วอันนี้คือเรื่องจริงที่ป่านรู้สึก
แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไงกับทางเรื่องตรงนี้
เรียกว่ามันเลยจุดที่เราจะคุยกันได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเลยมานานมากแล้วค่ะมันเป็นปีจะ2 ปีได้แล้วมั้งคะ
ก็คดีนี้ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ามันเลื่อนมาจากเหตุโควิดด้วยอะไรด้วยหลายนัดนะครับมันก็เลย ค่อนข้างช้านิดนึงแต่ว่าทางเราก็เตรียมพร้อมตลอดนะครับแต่ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเราเปิดโอกาสให้คุยตลอดนะถ้าเขามาวันนี้ จะรับผิดชอบยังไงอะไรยังไงก็พร้อมคุย
คือการที่เขายืนยันว่าเขาไม่ผิดและไม่จ่าย5
ในลักษณะ
ล้านเนี่ยค่ะ คือเขามีช่องทางในการสู้ได้ยังไงบ้างคะคุณทนายทำไมเขาถึงได้มั่นใจกับการ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะว่าเขายังไงเพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่เคยมาพูดประเด็นตรงนี้แต่ทางทนายเขาก็นำสืบลักษณะว่า ลูกความเขาไม่ได้ทำผิดตรงนี้เท่านั้นเองยังไม่ได้เข้าเรื่องนะฮะเพราะว่านั้นมันเป็นเหมือนกับการไต่สวนมูลความผิดว่ามันมีมูลจริงไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งศาลประทับรับฟ้อง
หลังจากนี้ไปทิศทางมันจะไปทางไหนครับ?